คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือ lotto
สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องลุงป๊อบการันตีครับคลิปนี้จะมาแชร์หวยเพิ่มนะครับผมเป็นหวยของดอนปู่ตาก็แล้วก็หลวงพ่อ364นะครับผมมีได้หวยมาเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับผมแต่ก่อนจะไปรับชมนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมในการทำคลิปใหม่ๆครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับไปฟังกันเลยดีกว่าครับผม ก็ คลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผม ลงไปเป็นคลิปรวมหวยจากหลายๆที่นะครับผมก็มีเลขของ ดอนปู่ตากับหลวงพ่อ364นะครับผมซึ่งคลิปนี้ก็ได้มาเพิ่มนิดหน่อยนะครับผม ฟังกันเลยดีกว่าครับผม ของดอนปู่ตานะครับผมของดอนปู่ตาจากคลิปที่แล้วที่ให้98ไปนะครับผมคลิปนี้ก็ ดอนปู่ตานะครับผม มีคนเข้าทรงนะครับผมเข้าทรงได้เลขเพิ่มเป็น941นะครับผม941นะครับผม ส่วน ของหลวงพ่อ364นะครับผมคลิปที่แล้วที่ว่าให้ไป7117นะครับผมเน้นไปทาง17นะครับผม หลวงพ่อฝันเพิ่มในวันพระเลยนะครับผมฝันเพิ่มในวันพระเลยนะครับผมเป็นเลข196นะครับผม196นะครับผม ซึ่ง196นะครับน่าจะไปชน96ของทางพ่อทินนะครับผม เป็นเลขน่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับผม ก็ครับผมครบแล้วนะครับผม พอดีเพิ่งได้มาใหม่นะครับผมเป็นเลขอัปเดตจาก คลิปก่อนหน้านี้นะครับผม รักตัวไหนชอบตัวไหนก็เลือกกันไว้เป็นแนวทางนะครับผมเพื่อเป็นตัวเลือกนะครับผม แต่จะถูกไม่ถูกก็ขึ้นอยู่กับบุญภาวาสนาของแต่ละท่านนะครับผมเพราะว่าหวยก็มีเข้ามีไม่เข้านะครับผมแต่ก็เหมือนเดิมครับช่องเราสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือ lotto นะครับผม ยังไงก็ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคนครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเราไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมขอบคุณครับ